ข้าวปีนี้งามครับผมบ่ล่มพร้อม รถเกี่ยวนี่ เลียปากรวบๆแล้วครับรถเกี่ยวมาเข่าตั้ง ยาวไปฮอดพูนครับผมพูน
ให้คุ้มท้ายไป ย่างพูดเลย
บ่ทันได้ไป อันนี้ก็งามแล้วนี่
นั่นออกแล้ว
พอตะวันฉี่มันออกเลยเด้อ
ตัวนึงพูดละ
พูนแม่
พูดละ
โอ้ มันจะมาไปถึงย้อนหลังอีกทีเนี่ย
หัว ปล่อยไปทันจะพูด
ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ในประเทศ ต่างประเทศที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม สวัสดีตอนสายๆตอนบ่ายแล้วครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาอยู่หากินนะครับ กลางไข่กลางมองครับพี่น้อง ดักปลา นะครับมอง10 เซนนะครับพี่น้อง อยู่สวนหนองน้ำโมเดลครับวันนี้ พูนทางเพิ่นเพิ่นเลี้ยงเป็ดเนาะครับเป็ดไข่ บ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งไข่เป็ดจักเทื่อเนาะครับ วันนี้มากลางมองพุ่นปู่แอกำลังไล่ปลาอยู่พุ่น สุวรรณนะครับปู่แอปู่สุวรรณหนองนานะครับ เจ้าของสุวรรณหนองนาโมเดล นะครับ แหม่พี่น้องถึกแล้วถึกแล้วพี่น้อง ปลาหือแขนะ วาย ไม่ยามเหลียว เปียเราลงน้ำเรายามให้แน่พุ่นนะแม่พี่น้องแม่ นึกว่าแต่บ่มีปลา พี่น้องเอ๋ยพุ่นนะ โอ้ย มันถือหลายโพดเนี่ย ปาด น้ำบ่เพียงแอวนี่ครับพี่น้อง แต่ว่า อันนี้เป็นไหนาเด้อครับผมบ่แม่นสาเด้อครับผมน้ำอยู่ประมาณ เอวนี่ครับ ปีกายนี่ พายุโนรูมันเข้านะครับผมน้ำมันลาดมาเบิดเลยครับแถวนี้ นี่ครับพี่น้อง ผ้าเขียวแถวนั้นที่เอากระเบื้องไอ้ปิดไว้นี่ครับน้ำมันท่วมหมดเลยครับผม ปลามันก็สิค้างอยู่ในนี่นะครับแล้วก็ปลา ส่วนมากเป็นปลานิลปลาตะเพียน นะครับมันค้างอยู่ในนี่หมู่ออกไปก็ออกนะครับหมู่อยู่ก็อยู่นะครับ คือว่ามันสิมีตัวใหญ่อยู่มอง10 เซนนะครับบ่หันเห็น หลุดเบิดแล้ววะนั่น นิ่งๆ พุ่นครับเดียวดาวเดียวดาวแม่พุ่นเอา บ่หลุดครับพี่น้อง เราจะเบิ่งตัวน้ำกัน พุ่นพุ่นพุ่นเดี๋ยวพายางไปเบิ่งทั้งพุ่นไปเบิ่งไกลๆครับป๊าด พี่น้องเขามาเบิ่งก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนี่นะครับผมเว้ยมึงทางพุ่นครับพี่น้อง ไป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  พี่น้องลงน้ำเลยเด้อครับ ไปมายามน้ำกัน โอ้ เหมือนตม ถือว่าเพื่อ
แต่ว่า
นี่นี่นี่พี่น้อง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  ปลานิ้นครับปลา ใส่งามเลยครับ
พูดตัวนึงอ่ะพูดพูด
ปลานิลธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์มันอันมันแหบขาเป็ดอยู่ครับเป็ดลอยน้ำมันห้องเงี้ยครับปลาอัน แต่บ่น่าจะเป็นปลานิลนะครับแต่จะเป็นปลาดุกที่แล้วครับ มัน กัดขาเป็ด ห้องกาบกาบอยู่ นี่กลางเราก็ยามเลยเนาะครับ ผมบ่ต้องปล่อย ไปโดนนะครับเดี๋ยวปลาตาย ปลาไข่ปลาไข่ดีนะก็ยังขี่โผไข่อ่องร่องดีเถอะ
อย่างเนี้ยไม่รู้ ไข่ว่าไข่วัว โอ้นางขาดไปแล้ววัว ขี่เลย
นี่เต็มสอง มีแต่ตัวไข่ไข่ หมกแต่ไข่มันก็อิ่มแล้วปุ้ยอะ
อย่างนี้ว่ามีไข่มันนี่นะ
ไข่ให้ขี่
บ่รู้
บ่รู้
บ่ได้เอากินมีบ่ได้กินเที่ย
ค่อยๆปลดมันจะขาดเบิด
ดึงแล้ว 3 ตัวโล ตัวนี้ โอ้ย โตแล้ว
พอแล้วพอดี
เห็นละบ่เห็นวัว
นั่นนั่นนั่นสองตัว แม่มันมาเป็นคู่เลยพี่น้อง นี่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  ขาย10 เซนนะครับ
โอ้ความเนี้ย
นี่มันเหลือจาก พายุ น้ำท่วมพายุโนรูจากปีที่แล้วนะครับ พี่น้อง มันเหลือจาก เพราะว่าน้ำมันลวดน้ำมันลาดไปเบิดเลยครับเนี่ยผาเขียวสูงๆนี่ครับ น้ำมันท่วมไปเบิดเลยครับ ผม นั่งเบิ่งปลาออกเหรอครับ เฮ็ดอิหยังมันบ่ได้นะครับภาษาปลาออกเบิดเราค่อยหาอันตะข่ายพ่อปีกายนี่ นะครับ มันก็ไปน้ำ
เห็นแล้ว เอาบนที่นั่นเนาะ อีกเอามือขึ้นพร้อมมันนะ เอาไว้โดนไม่หรอกปลามันตายมันจะตาย
นี่ครับใส่งามๆใส่งามๆ เบิดไป
นี่ดี
อันนี้สิ เอาไปพอกินเด้อครับพี่น้อง
มันเป็นไง
โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาไปพอกินครับผมแม่สองตัว มาเป็นคู่เลย นะครับ เมื่อใดเขาอยากกินเขาก็เอาแค่นั้นนะครับเขาบ่เอาไปหลายนะครับเพราะว่าปลามัน สิได้สด ใส่เผาเกลือก็ได้นะครับใส่นี่นะครับ แต่เฮ็ดมื้อเมี่ยงปลานี่ก็ได้คือกันแต่ว่าสิใส่ก็ กำลังงาม เมี่ยงปลาปกติใส่โล
ไปขายแถวนี้ โอ้ย ตาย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 
ฉีกรถฉีกรถ
ไปขี่โอ้เรือค่อยได้คนไม่หรอก งานออกแล้ว
พอตะวันฉีกมันออกเลยเด้
ตัวนึงพูดละ
ปูนแม่
พูดละ
โอ้ มันจะมาไปถึงย้อนหลังอีกทีเนี่ย
หัว ปล่อยไปหันเดี๋ยวเขากัน
ส่วนมากมันจะกลับมาอยู่หม่องเก่าแต่มันเข้าหม่องเก่าได้ บ่คือพวกปลาดุกปลาคอด้วยครับ นั่นหายปลอมละ
คนละเขาหวยคนละ ว่าเด็กก็อัน แบบปลาหมาแมวกินเด้ปลากินแมวคนละ คนนี้
ไม่ เออมันหลุดแน่ก็บ่มีหยังดอก แม่กลางเราก็ยามยามกลางเราก็ยามเด้อครับพี่น้องเอา ต้องโตปลา ต้องปลดต้องปล่อย เป็น10นี่ครับ วิถีชีวิตความเป็นอยู่คนบ้านเฮาเนาะครับผมหาอยู่หากิน
ตัวเราไงวะ
หาปลา นะครับเลี้ยงไว้
มันกินมันอยู่ละ
เลี้ยงกับเลี้ยงธรรมชาตินะครับปล่อยถิ่มไปเลยครับให้เขาหากินหญ้ากินเขา เขามีเศษอาหารอิหยังเนี่ยเขาก็ว่า ทิ้งไว้ให้เขานะครับแล้วเขาก็กินเองนะครับ เลี้ยงง่าย
แต่วัน นี่ละปักมันเนี่ยเนาะ
บ่เปิดคือปลาดุกดอกเว้ย
เฮ้ยน้องว่าเรียนอะไรอ่ะ
ปลาดุกมันไห้มันแล้ว
อย่างมาดินะ
ย่างมา
ขี่รถมา
ไปจอดไว้อยู่
มันก็ว่า
ผสม อีกบ่เกิน ครึ่งเดือนพี่น้องอีกบ่เกิน15มื้อนะครับผม แต่นี้ก็จะได้เกี่ยวเขานะครับ เกี่ยวเขาพูนยาวไปทางพุ่นครับพี่น้องประมาณ เฉพาะเวิ้งนี่ก็ประมาณ300-400ไร่แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็น หากบนะครับใส่แงบกบให้พี่น้องเบิ่งนะครับปีนี้คิดว่ามีกบนะครับเอาเหยื่อ ไอ้ปลาเข็งน้อยใส่กบให้พี่น้องเบิ่งแต่หาเบิ่งนำกันครับผม คุณทั้งพี่ก็เป็นคอกเป็ดด้วยครับ เป็ดมันคือ ห้องแปลกๆปุ้ยอะ มันคือห้องสั้น ลาบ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 นะ
ไอ้ที่หัว้
โอ เป็ดมันอยากกินข้าวขัวเลยนี่
ผสม
กับอัน ต้นหอมเตี๋ย ห้องแปลกๆไหม2-3 มือมานี่มันลาบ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 นะ
ไปเอาไปคุณไปเอาไปขึ้นไปซะนะก็ละ
ปลดเดี๋ยวกันตัว
นี่ปล่อย
ปล่อยเจ้
นี่เอาไปเอาไปมั้ง
เอา
เอา
ตัวงามๆครับ
ขัดเอาโอ้เนี่ยใครอ่ะ นี่ให้กู เอาไปนี่ปล่อย เอาไปคือปกเอาปูอันนี้กิน
นี่ครับพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7แต้มนะครับ พอกินแล้วนะครับ
เหมืองเอาไหม
ถ้าเกิดมี เพิ่นมาสั่งก็ขายให้เพิ่นไปนะครับ
เขาอยาก
เฮากิน เลี้ยงไว้กินเหลือกินไว้ขายนะครับ พอเพียงบ่ต้องซื้อบ่ต้อง จ่ายตลาด ต้องพุ่นกับปลาตะไคร้ใบบักกูดมีเบิดพี่น้อง บ่มีแต่อิหยังล่ะปุ้ยอะ บ่มีแต่อิหยังก็ บ่มีแต่เหล้า <laughs> ฝากกู้ฝากกู้เดี๋ยวมันจะติดย้อนหลัง ติดน้ำดักติดน้ำหลังอีก เดี๋ยวปลาขึ้นฟังกันพี่น้อง ไปละ
ว้านี่ ไปรอเรามาถ่ายรูปปลาลูกคอก
บ่โทรบอกเนาะ
โอ้มันหมกเอาไว้กันเขางานเขาหมกไปกรุงเทพนะ ผมตัดกรุงเทพ ผมตัดหมกนึงส่งหมกนึง เก็บหมก
นี่ครับเขาอีกประมาณ15มื้อ20มื้ออย่างเก่งนะครับผมก็จะเกี่ยวแต่เขาปีนี้งามครับผมบ่ล่มพร้อม รถเกี่ยวนี่
ไปพ้นลูกละ
เลียปากรวบๆแล้วครับรถเกี่ยวมาเขาตั้ง ยาวไปฮอดพูนครับผมพูน
ให้คุ้มท้ายไป ย่างพูดเลย
บ่ทันได้ไปอันนี้ก็งามแล้วนี่ นะครับ ปลาก็
เยอะแยะ
ปานคำสุภาษิตละพี่น้องเขาไม่ปลามันครับผมอากาศก็เริ่มหนาวยามมื้อเช้ากับข้าว ปิ้งกะแซ่บต้มกะแซ่บนึ่งกะแซ่บทอดกะแซ่บก้อยกะแซ่บเลยเนี่ย ก้อยใส่หมดแดงนี่โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
อยากมาด้วยใช่ไหม
นี่ครับ
เห็นป่ะ ใครอยากมาเด้อหามาหา ทำว่าง
ปุ้ยแอเพิ่นว่าคันอยากก็มาหาเด้อว่าซั่นครับ มาเด้อพี่น้อง ติดตามช่องตุ๊ต๊ะพาลุย
เขาเยี่ยมไหม
18,000 คนมา <laughs> มาเบิดโลด <laughs> มากินปลาอยู่นะปุ้ยแอนี่นะครับ เพิ่นเอิ้นแล้วล่ะ
มา มา
18,000 คนมื้อนี้ปุ้ยแอ
เออ มาพร้อม
มาเบิดพอสร้างแล้วเนาะ
พอบ่ดอก
ครับ มาพี่น้องมากินข้าวใหม่ปลามันนำกันนะครับผม
สาวเลยครับ มันคือกันโจกกันอุ้มอยู่
มองขาดเบิด ครับ
ตาป้าโจกนะ
เออ
ป้าเขา
ทั้งพุ่นกับสาหนึ่ง ประมาณหกสา ห้าสา หกสา พุ่นกับสาหนึ่งเนาะครับ พี่น้อง ทั้งพุ่นก็อีกสาหนึ่ง อยู่นี่สาหนึ่ง แล้วก็อยู่ทั้งพุ่นอีกสองสา แล้วก็อยู่ทั้งพุ่นอีกสองสา มีแต่ปลากับปลานะครับ ปุ้ยแอเพิ่นมักเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ นี่ครับ โครงการมาสิเลี้ยงกบไว้นี่นะครับ แล้วพุ่นก็เป็นเป็ดแล้วนะครับ ทั้งพี่ก็ปลูกบักหุ่ง ปลูกตะไคร้ ปลูกกล้วย ปลูกหยังตามภาษาบ้านเฮาแล้วครับ ได้ขาย เหลือกินก็ไว้ขาย นี่ ปลาตากแดดแล้วพี่น้องครับ คลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ก่อนนะครับผม เอาบรรยากาศหาอยู่หากินแบบง่ายๆบ้านเฮา มาให้พี่น้องได้เบิ่ง จั่งใดก็กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ผู้ใหญ่สวัสดีครับ